โรงเรียนบ้านอำปึลสนวน เสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอำปึลสนวน สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอำปึลสนวน ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลตากูก อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนบ้านอำปึลสนวน เร่งเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐาน สานความเป็นไทย วินัยเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำภูมิปัญญา ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเพรียงสู่อาเซียนสากล ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด ยี่สิบสอง คน หนึ่ง นายบุญคุ้มขาวงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน สอง ว่าที่ร้อยตรีประดิษฐ์เจือจันทร์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สาม นางพงศิริ จารัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สี่ นายธำรงทองนำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ห้า นางศิรานี ใจกล้า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ หก นางสาววรรณา โรจนะปียารักษ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ เจ็ด นางสาวนงเยาว์ นวลดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ แปด นางสาวรัตนาพร บุญกองชาติ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ เก้า นายประกอบสิงคเสริต ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ สิบ นางศินีรัตน์บุญเติม ตำแหน่งครู สิบเอ็ด สิบเอกมนัสชัยโต๊ะงาม ตำแหน่งครู สิบสอง นางปัญญพร ปัญญางาม ตำแหน่งครู สิบสาม นางการพิชชาแสนกล้า ตำแหน่งครู สิบสี่ นางสาวสุภาพันธ์ พอกพูน ตำแหน่งครู สิบห้า นางสาว Premsuda ดวงมูลี ตำแหน่งครู สิบหก นายชรินทร์ ทองนำ พนักงานราชการ สิบเจ็ด นางสาวรสิตา ตั้งใจดุษณี พนักงานราชการ สิบแปด นางสาวรัตนา สิริรส พนักงานราชการ สิบเก้า นางเบญญาภา ช่วงชัยชนะ ครูอัตราจ้าง ยี่สิบ นางสาวกนิษฐามั่นยืน เจ้าหน้าที่ธุรการ ยี่สิบเอ็ด นายเสถียรวารสิทธิ์ นักการภารโรง และ ยี่สิบสอง นายชิตพลขาวงาม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการห้องคอมพิวเตอร์ โครงสร้างการบริหารงาน ภายใต้การบริหารงานของนายบุญคุ้ม ขาวงาม ผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระ ความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี กระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ของครูทุกท่านในโรงเรียน มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด บริหารจัดการสถานศึกษาโดยยึดระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ และจรรยาบรรณวิชาชีพ บริหารแบบมีส่วนร่วม ในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบาย กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา ทำรูปแบบพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ส่งผลให้ผู้เรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายการบริหารจัดการเครือข่ายบูรณาการแบบการมีส่วนร่วม เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน และองค์กรภายนอกสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการผู้เรียนในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับทุนสนับสนุนการศึกษา และได้รับความช่วยเหลือจากเครือข่าย รวมทั้งได้รับความช่วยเหลือจากเครือข่ายต่างๆ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอก นำความรู้ที่ได้ไปบริหารงาน บริหารการจัดการ และถ่ายทอดให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาด้านที่สาม คุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอำเภอสนวน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ให้ประสบผลสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหาร เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชน ให้มีคุณภาพและได้รับมาตรฐานยิ่งขึ้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในการพัฒนาผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามที่เป้าหมายกำหนด ผลงานที่ภาคภูมิใจ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม โรงเรียนบ้านอำเภอสนวนได้เป็นตัวแทนระดับชาติ ในรายการโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง สาม และนอกจากนี้ยังได้ร่วมแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ หนึ่ง การคัดลายมือภาษาไทย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม สอง การคัดลายมือภาษาไทย ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สาม การเขียนเรียงร้อยถ้อยความ หรือการเขียนเรียงความ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สี่ โครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ห้า โครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก หก โครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เจ็ด โครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก แปด โครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เก้า การสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม สิบ การแข่งขันเทคนิคผสม ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก และได้รับรางวัลเกียรติบัตร ห้า รายการ จากการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and พี แอล ซี โดยนายบุญคุ้มขาวงาม ได้นิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยนางศิลานีใจกล้า หัวหน้าฝ่ายวิชาการ โรงเรียนบ้านอำเภอสนวน ได้เกียรติบัตรระดับโรงเรียน การประเมินคุณธรรมโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ อยู่ในระดับ เอ โดยนางสุนีรัตน์บุญเติม ได้เกียรติบัตรระดับโรงเรียน การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ โดยนางปัญญพรปัญญางาม ได้เกียรติบัตรระดับโรงเรียน เป็นโรงเรียนที่ได้ดำเนินการคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวมด้วยการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ ไอ อี พี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยอยู่ในระดับดีเยี่ยม โดยนางการพิชชาแสนกล้า อย่างไรก็ตาม ภายใต้การบริหาร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ผู้เรียนได้เกิดการปฏิบัติและการสร้างแรงบันดาลใจ โดยมีครูเป็นโค้ชที่คอยออกแบบการเรียนรู้เพื่อช่วยผู้เรียนให้บรรลุผล เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน